Fendt Ideal สามสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถเกี่ยวข้าวแบบคอมไบที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการทั้งประสิทธิภาพ ความรวดเร็วความแม่นยำและเทคโนโลยีอัจฉริยะในการเก็บเกี่ยวพืชผล ซึ่งรุ่นนี้ถือเป็นการพัฒนาออย่างก้าวกระโดดจากรุ่นก่อนๆด้วยการใช้เครื่องยนต์กำลังสูงถึง เก้าร้อย แรงม้าพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่ช่วยเพิ่มพลังและลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ระบบ DualFlow เอ็กซ์ แอล ที่สามารถจัดการเมล็ดพืชได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวล รวมถึงถังบรรจุเมล็ดขนาดใหญ่ความจุ สองหมื่นห้าร้อย ลิตรที่ทำให้สามารถทำงานต่อเนื่องได้นานขึ้นโดยไม่ต้องหยุดถ่ายเมล็ดบ่อยๆ ความโดดเด่นของ Fendt Ideal สามสิบ คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแรงทนทานกับเทคโนโลยีดิจิทัลเต็มรูปแบบ ห้องขับได้รับการออกแบบให้เป็นแบบ Smart Cockpit ที่เชื่อมต่อกับระบบคลาวด์ ห้าจี ทำให้เกษตรกรสามารถดูข้อมูลการทำงาน วิเคราะห์ผลผลิตและวางแผนงานได้แบบเรียลไทม์อีกทั้งยังมีระบบ เอ ไอ ช่วยขับเคลื่อนและปรับตั้งค่าต่างๆอัตโนมัติเพื่อให้ได้ผลผลิตสูงสุด ลดการสูญเสียเมล็ดและช่วยให้การทำงานแม่นยำแม้ในสภาพพื้นที่และสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ในด้านการดีไซน์ Fendt Ideal สามสิบ มาในโครงสร้างที่ใหญ่และแข็งแรง แต่ยังคงความสวยงามแบบโมเดิร์น ตัวถังใช้วัสดุคุณภาพสูงเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน การจัดวางอุปกรณ์ภายในและภายนอกถูกคำนวณอย่างรอบคอบเพื่อให้การซ่อมบำรุงทำได้ง่ายและรวดเร็ว ห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนห้องนักบินเครื่องบิน มีเบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมระบบกันสะเทือน ลดแรงสั่นสะเทือนจากการทำงานในแปลง ระบบควบคุมต่างๆอยู่ในตำแหน่งที่เอื้อต่อการใช้งานง่ายและปลอดภัย เทคโนโลยี IdealSync เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ช่วยให้การทำงานระหว่างหัวเกี่ยวและระบบขนส่งเมล็ดประสานกันอย่างลงตัว ไม่มีการอุดตันและลดความเสียหายของเมล็ดระบบ PredictHarvest ใช้เซ็นเซอร์ตรวจวัดความชื้นและน้ำหนักเมล็ดในขณะทำงาน เพื่อปรับค่าการทำงานให้เหมาะสมที่สุดโดยอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้ทำให้ Fendt Ideal สามสิบ สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในทุกสภาพแปลง ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลีข้าวโพดหรือพืชผลอื่นๆ จุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการเชื่อมต่อกับระบบฟาร์มอัจฉริยะ ผู้ใช้งานสามารถควบคุมและติดตามการทำงานของเครื่องผ่านสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ดูสถานะเชื้อเพลิงสภาพการทำงานและแม้กระทั่งสั่งปรับการตั้งค่าบางอย่างจากระยะไกลได้ สิ่งนี้ช่วยให้เกษตรกรไม่ต้องอยู่ประจำเครื่องตลอดเวลาแต่ยังควบคุมการทำงานได้อย่างใกล้ชิด ในด้านความปลอดภัย Fendt Ideal สามสิบ มาพร้อมระบบตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบคัน กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาระบบเบรกอัจฉริยะและระบบควบคุมเสถียรภาพเพื่อป้องกันการพลิกคว่ำแม้ในพื้นที่ลาดเอียงสูง ความสะดวกสบายในการขับขี่จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของความหรูหรา แต่เป็นการผสมผสานความปลอดภัยกับประสิทธิภาพอย่างแท้จริง สำหรับด้านประสิทธิภาพการทำงาน รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถเก็บเกี่ยวได้เร็วขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีการสูญเสียเมล็ดน้อยลงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบบจัดการเมล็ดและฟางสามารถคัดแยกได้อย่างแม่นยำ และยังสามารถกำหนดรูปแบบการกระจายฟางเพื่อเตรียมแปลงสำหรับการเพาะปลูกครั้งต่อไปได้ทันที จุดเด่นอีกอย่างคือระบบไฮบริดที่ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อรอบการทำงานและยังลดมลพิษทางเสียงทำให้เหมาะกับการทำงานทั้งในฟาร์มขนาดใหญ่และใกล้พื้นที่ชุมชน ในส่วนขององค์การบำรุงรักษา Fendt Ideal สามสิบ ถูกออกแบบให้ชิ้นส่วนสำคัญสามารถเข้าถึงได้ง่าย มีระบบแจ้งเตือนการบำรุงล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน เพื่อให้ผู้ใช้เตรียมพร้อมและลดเวลาหยุดเครื่องโดยไม่จำเป็น ระบบหล่อลื่นอัตโนมัติช่วยลดภาระในการดูแลรักษาและเพิ่มอายุการใช้งานของเครื่องจักรโดยรวม ความสวยงามของ Fendt Ideal สามสิบ ไม่ได้หยุดอยู่เพียงภายนอกแต่ยังรวมถึงไฟส่องสว่างเลดรอบคันที่ให้ความสว่างชัดแม้ทำงานในเวลากลางคืน พร้อมระบบปรับทิศทางแสงอัตโนมัติตามการเคลื่อนไหวของหัวเกี่ยว การลงทุนใน Fendt Ideal สามสิบ จึงไม่ใช่เพียงการซื้อรถเกี่ยวข้าว แต่เป็นการยกระดับการทำงานของทั้งฟาร์มให้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบ เกษตรกรจะได้ประโยชน์ทั้งในด้านเวลา ต้นทุนและคุณภาพผลผลิตนอกจากนี้ความทนทานและการรับประกันจากผู้ผลิตยังทำให้มั่นใจได้ว่าการใช้งานระยะยาวจะคุ้มค่าและเชื่อถือได้ Fendt Ideal สามสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่การเกษตรยุคดิจิทัล ที่ทุกขั้นตอนขององค์การทำงานได้รับการสนับสนุนจากเทคโนโลยีอัจฉริยะและพลังเครื่องยนต์ระดับสูง ทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เกษตรกรได้เครื่องมือที่ดีที่สุดในการสร้างผลผลิตที่มีคุณภาพและยั่งยืนในอนาคต